หรือดูกันต่อไป ขยับยิงหมัดครับโอ้ยโดนเสียบเข่าสวนมาครับนี่ผายมือไม่เท่าไหร่ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้จะพาไปชมไฟการชกของนักชกไทยครับนั่นก็คือคึกคักเกียรติทรงฤทธิ์ที่บุกไปเจอกับจอมมวยเขมรติดตามรับชมกันครับคู่นี้นี่จบแบบทารุณกรรมจริงๆครับ และอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมปี 2018 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับที่กัมพูชา นักชกไทยครับคึกคักเกียรติทรงฤทธิ์เจอกับอุทธิฤทธิ์นักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัด 57 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้ที่เขมรนะนี่กรรมการเรียกสัญญาณนะ เรียกทั้งคู่นี่มากลางเวทีนะนี่มีลิงเกอร์นะไม่มีไม่ได้นะ ไอยกแรกครับ เกมเริ่มขึ้นแล้วครับ มุมแดงครับอุทธิฤทธิ์นะครับนักชกกัมพูชา ส่วนมุมน้ำเงินนักชกไทยนะครับ คึกคักเกียรติทรงฤทธิ์ครับโอ้โหเจาะยางกันเลยครับนี่ครับนักชกไทยดูจะลอยกว่าสูงกว่าครับถีบสูงไปหนึ่งทีครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ทางด้านอุทธิฤทธิ์นี่ยังแม่ นานๆจะแม่เขมรสั้นครับเขมรแคะครับแม่พยายามจะเจาะยางคืนครับนักชกไทยไม่สนครับสับด้วยศอก เกี่ยวมาเสียบครับดอกนี้ ขยับเดินเข้าหาอุทธิฤทธิ์ว่าไง มีเดินบ้างนะครับนักชกกัมพูชาจ้วงลำตัวครับแต่มันว่าวครับยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะ ขยับดอกนี้แม่เตะสูงครับโอ้โห คอยขยับเข้าหาครับทางด้านของนักชกกัมพูชาครับ อุทธิฤทธิ์ขยับมาจี้มาเบียดมาสับด้วยศอกครับงัดด้วยศอกหมดยกแรกครับ อ่ะ ยกที่สองครับเดี๋ยวมาดูครับว่า เขมรตัวนี้นี่เขาบอกว่าละบอเจียนะมีของนะเขมรตัวนี้เขาบอกมีของ ละบอเจียนะเดี๋ยวมาดูกันเสียบด้วยเข่าครับดอกนี้มีของใช่ไหมบองมีของใช่ไหมบองถีบ ขยับเดินเข้าหาครับอุทธิฤทธิ์ครับคึกคักคึกคัก โต้ครับหาจังหวะบังเก็บอาวุธย่อน จังหวะนี้โอ้ยยิงด้วยหมัดขวาครับเต็ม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 ครับถีบครับอุทธิฤทธิ์ไม่สนครับมวยมีของครับ ขยับเดินเข้าหา โอ้ ขว้างหมัดไปครับแม่วืดไปเยอะครับเดี๋ยวของยังไม่ออกนะครับใจเย็นโอ้ยนี่จังหวะนี้เตะสูงเตะสูงโอ้โหมันยังไม่เข้า มันยังไม่เข้าจำหรือดูกันต่อไปขยับยิงหมัดครับโอ้ยโดนเสียบเข่าสวนมาครับนี่ผายมือไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เสียม เข่าเสียมไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันโอ้นี่เดินเดินเลยนะโอ้นี่เดินแบบไม่กลัวความเจ็บปวดเลยนะอุทธิฤทธิ์เจาะยางไปขยับยิงหมัดแล้วไงต่อจังหวะนี้ขวางขวางแล้วต่างคนต่างขวาง เกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมาแล้วยัดเข่าไปครับโอ้โหคึกคัก อุทยฤทธิ์บอกยังไม่เท่าไหร่อ่ะไม่เท่าไหร่เข่าเสียมก็เท่านั้นโอ้โห พยายามโต้ด้วยหมัดครับอุ้ยเจาะยางครับวืดไปเยอะครับ คึกคักเดินเดินแล้วยิงหมัดก่อนจับในจับแล้วจับแล้วจับจะตีสักหน่อยจะตีโอ้บิดบิดออกมาพาน้องนอนเปบิดบิดโอ้โห บิดส่งมุมแดงเลยทีเดียวนะครับโอ้โหกรรมการสับเอาลุยกันต่อครับ หมดยกพอดีครับโอ้โห ยกที่3ครับ เริ่มเห็นแล้วครับว่าความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่มุมน้ำเงินนะคึกคักนะเจาะยางอีกครับเสียบด้วยเข่าลงเลยครับแม่โอ้โหช็อตนี้ต้องลงครับ แม่แต่เหมือนอุทยฤทธิ์จะฟ้องครับว่าโดนกระจับเปล่าครับนี่ครับ นี่กรรมการเช็คกระจับเลยครับอ๋อเสียมแทงกระจับอ่ะ เสียมแทงกระจับ เสียมทำงี้ได้ไงงัดด้วยศอกครับจังหวะนี้จับในคล้องลัดล็อกขวางขวางขวางแล้วขวางแล้วอุ้ยบินตีครับโอ้เกือบถึงยอดหน้า โอ้โหคึกคักนี่ยังโหดครับ หาว่าเราแทงกระจับใช่ไหมเดี๋ยวตียอดหน้าซะเลย ขยับเดินก็หาครับ เตะวืดไปครับคึกทางหน้าคึกคักค้ำแล้วเจาะยางครับอุทยฤทธิ์ยังเดินครับอุดเล็กเล็กสั้นกว่าไม่สนน่ะพิชิตความเจ็บปวดต่อยลำตัวจังหวะนี้อุ้ยโดนบิดโอ้โหพาน้องนอนเปปิดท้ายโอ้ขานี่เกี่ยวเชือกเลย โอ้โห อ่ะลุยกันต่อครับ จิ้มลำตัวครับไม่สนครับคีบขึ้นบนขึ้นคีบขึ้นคอ ยังไงต่อจังหวะนี้แม่จะตีโอ้บินตีไปหนึ่งดอกครับก่อนห้าม โอ้โหจัดให้หนึ่งดอกครับเต็มเต็มครับ ยังขยับเดินเข้าหาครับอุทยฤทธิ์นี่โอ้ผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงครับเจาะยางไปนักชกไทยเสียบด้วยเข่าสวนมาด้วยศอกครับอุทยฤทธิ์ลัดใต้ปีกลัดมาลัดล็อกลัดอย่างนี้โอ้โหแทงไปครับหนึ่งดอกหนึ่งอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหลากมาตี โอ้โห แม่กรรมการว่าไงครับกรรมการนับเลยครับโอ้โห นี่ยังงงนับได้ไงวะบอง โอ้นี่หน้าตาแกเหมือนข้องใจอะกรรมการมึงนับได้ยังไงเนี่ยมึงนับได้ยังไงเนี่ย กูยังไม่เสียชีวิตมึงนับได้ยังไง ลุยกันต่อครับก่อนลุยครับแม่อุทยฤทธิ์เพิ่งโชว์ท่าไม้ตายไปครับคายฟันยางล้างฟันยางก่อนแล้วลุยกันใหม่ครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับคึกคักเดินลุยใหญ่แล้วครับตอนนี้เด้งเป็นชุดคีบมากดกดกรรมการแยกครับ อ่ะลุยกันต่อครับเสียบต่อทันทีครับแม่คึกคักบิดบิดมาบิดมาอุ้ยหนมนะอุ้ยดอกนี้กลางหลังครับบันเด้าแทบพินาศโอ้โห มา ดูมาถึงจุดนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าคึกคักครับน่าจะเหนือกว่าโอ้เยอะเลยนะครับอุทิฤทธิ์ไม่สนครับบอกเหนือกว่าก็ไม่สนนะไม่กลัวโดนเข่าอีกหนึ่งดอกครับ จับในกระชากไตโอ้โหกระชากพานอนอย่างสงบนิ่งครับโอ้โห อ่ะ ยกที่4ครับ วันนี้นี่ต่อยกัน5ยกนะนี่ยังยิ้มอยู่นะน้องลิงเกอร์นะมาถึงก็จับในก่อนเลยครับโอ้โหเกมวงในนี่มันเป็นของนักชกไทยจริงๆครับคึกคัก คึกคักเดินไม่เดินครับถอยจังหวะ2ให้บองอุทยฤทธิ์เดินดีกว่า ขยับเสียบไปครับแม่ดอกนี้โอ้ยเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังหนุ่มหน้าโอ้ล็อกแล้วกระชากล้มครับโอ้โห แม่ดอกนี้ครับ โอ้ดูทรงแล้วแม่รูสู้นี่เหลือน้อยจริงครับแต่อุทยฤทธิ์ไม่สนนะเอาไต่จอยางครับแม่ไต่จอยางแล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกขยับเดินเข้าหาเจาะอีกทีครับแม่มีถอนหายใจมีหายใจยาวๆครับแม่คึกคักแม่ม้วนตัวหนีมาทันครับดอกนี้ครับ อุทยฤทธิ์เหมือนได้ใจครับเจาะยางดิครับ ยางไทยมันไม่ค่อยดีเขาว่ากันอย่างนี้แต่สูงครับ เจาะยางแล้วครับเน้นไปที่ช่วงล่างเนี่ยครับยิงลำตัวครับเสียบด้วยเข่าคืนครับคึกคักอุทยฤทธิ์บอกไม่สนอ่ะไม่สนอ่ะอย่าแทงต่ำเป็นใช้ได้เจาะยางไปหนึ่งดอกครับ เน้นไปที่ช่วงล่างครับตอนนี้งัดอัปเปอร์คัตแต่โอ้โหต่อยซะแม่ โอ้โห น่าจะโดนไปที่บริเวณกระจับครับคึกคักครับกรรมการก็ให้พักไปครับ โอ้โหนี่ต้องไปปลอบใจตีตูดอีกแม่ช่วยดันตูดอีกครับ โอ้โห อ่ะไม่ได้ตั้งใจครับไม่เป็นไรอ่ะกลับมาลุยกันต่อนะครับอุทยฤทธิ์ก็เครื่องร้อนแล้วนะตอนนี้เครื่องร้อนแล้วนะเสียมต้องไม่รอด นี่ขยับเดินเข้าหาครับอุทยฤทธิ์ นักชกไทยขยับโต้ไต่ต่อยางครับเน้นไปที่บริเวณขาซ้ายหน้าครับ แข้งซ้ายออกไปครับอุทยฤทธิ์ จิ้มลำตัวคีบมาคีบมาหันตูดอีกแล้วหันตูดอีกแล้วโอ้โห โอ้โหโดนดุยด้วยอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ยังเดินครับอุทยโอ้โดนจอกดอกนี่เรียบร้อยครับลงเลยครับ โอ้โหพอดีกว่าลงเลยครับ โอ้โหจบครับกรรมการก็ไม่นับครับโอ้โหขึ้นชกต่อเดี๋ยวมันพิการพอแล้วพอแล้วโอ้โห จบ นี่ครับ แม่โดนสวนดอกเดียวครับไปเลยครับอุทยฤทธิ์ครับ อ่ะเดี๋ยวมารอดูภาพช้านี่ต้องประคองปีกเป็นไงทีมงานพี่เลี้ยงของอุทยฤทธิ์ต้องประคองปีกเลยครับ จังหวะนี้ครับขยับโอ้ยโดนไปที่บริเวณต้นขาครับต้นขาขวานะครับ โอ้โหลงเลยครับ ไม่ไหวครับจบครับ นักชกไทยของเราครับ นั่นก็คือคึกคักเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เป็นฝ่ายเตะขาเอาชนะน็อกยอดนักชกกัมพูชาครับอุทยฤทธิ์ไปในยกที่4เท่านั้นเองครับงานนี้บอกตามตรงว่ามันหวานเจี๊ยบที่สุด รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ